โอเคทุกคนชมวันนี้เราอยู่ใน chapter 3 นะ แต่ว่านะจิ้งเหลนทอดเราหายไปนะเขาขี้เกียจเล่นนะเขาไม่อยากเล่นเขาขี้เกียจเล่นแล้วฮะ <laughs> นี่ก็คือคำสั่งอยู่แล้วนะโอเคครับ ไปเริ่มกันเลย
อุ้ยน่ากลัว
ทำไมไม่คุ้นเลย
เฮ้ยอันนี้กูยังเล่นไม่จบนี่หว่า
รู้สึกไม่ค่อยคุ้นเลย
ไม่โหลดอ่ะ
แล้วโมไปไหนแล้วอ่ะ
เออว่าโม
อ๋อมาแล้ว
อ๋อ
ไปไหนอะ
มาแล้วมาแล้ว
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยบินได้เด้โมบินได้อะ
เออว่าลอยตัว เพิ่งเกี่ยวมาเพิ่งเกี่ยวมาได้
อุ้ยทำไม อุ้ยทำไมดู ดีขึ้น
โอ้ย นี่ก็จังเลยไปกัน
คนว่าอะไรจะเดินในน้ำอย่างงี้วะ
ใช่เยซูเจ้ามั้ง
อย่าพวกเรานั่นแหละ
แหกน้ำบอกคือพระเยซูเจ้า
เฮ้ยแหกน้ำวะ
มันเล่นสเก็ตอะไรในนี้มุกตอนนี้เนี่ยนะ
อ๋อโทษลืมดูหน้าจอโทรคอมโทษโทษ
ไปก่อนเจ็บก่อนได้เปรียบเว้ย
ใจเย็นรอคนตัดคลิปด้วย เมื่อกี้เรามีอย่างหนึ่งอย่างต้องการแหละอ่านให้หน่อย
ทำไมของแบงค์ ทำไมของคุณมันเป็นแลนเทิร์นไอ้นั่นอ่ะ
ก็กด G สิ กด F ก่อน แล้วกด G แล้วกดคำว่าสกิน
มีเด็กสาวที่น่ารักคนหนึ่ง ซ่อนตัวจากโลกภายนอกกับเพื่อนของเธอ ตุ๊กตาที่สร้างจาก ฟางหญ้าเงียบๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ซาคุเธอผู้เป็นหา ก็ไปหยิบ หัวของเจ้าตุ๊กตา
โคตรน่ากลัวเลยฟุกวิ่งมา
ช่างแม่งเถอะแปลไม่ออก ชิค
เฮ้ยมีตู้อย่างงี้
เหมือนซ่อนได้เลย
เนี่ยอันนี้เนี่ย ใครปิดเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยอะไรวะ
ไหนอะไร
เสียงมันเข้ามาหามึงแล้วเว้ย
นั่นอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อะไร
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะเพิ่งเห็นนะเพิ่งรู้นะเนี่ยโม
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะมันหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่นะคะจำไว้จำไว้จำไว้
ก็ผีมันน่าเหี้ย
ว้าวไมเคิลแจ็คสันแหละ เฮ้ยโคตรเท่เลย เท่จริงอะไรจริง แล้วก็อะไรวะ เลขอะไรต่อวะ
ถอยดิ
ไม่ใช่ <laughs> เลขอะไรวะ
ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ คิดไม่ได้
ฟุก อย่าบัง เอาไฟออกก่อน
อ๋อต้องอันนี้ออกก่อนปะ
ใช่ เออ อันนี้ดิ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรวะ
วะ
บุดดา
เฮ้ยมันทางเดิม อ้าวสวัสดี
เอ๊ะ
ไง
เออ
เออ
ข้างหน้าแม่งไม่น่าไปเลยเว้ย
มีแต่น้ำเว้ยแค่น้ำ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่เรามาไขปริศนาตรงนี้ก่อน
หรืออันนี้ 1 บวก 2 บวก 5เท่ากับ
อู้ โมหันหลังดิ
7 8
7
8
โอ้โหดีเอ็มเจ
7 7
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็มเจฆ่าเราตัว
4 9 8 4 7เอ้ย8เอ้ยเดี๋ยว
8 7 4
8
เฮ้ยมันหันหน้ามาแล้วมันหันหน้ามาหามึงแล้ว
9
8 7 4 9อับมาอะไรเนี่ยแก
เอ็มเจ
เขาแค่
8 7 4 9
เฮ้ยเสียงอะไร
<laughs> ต่อหน้ามึงเลยโม
ให้มันเจอผีก่อน
เสียงอะไรวะ ไม่รู้วิ่งตามหลังก็เลยตกใจเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่าง
<laughs> ข้างหน้ามี
เงียบไปแล้วเฮียเสียงเงียบไปแล้ว
อย่าพูดได้ปะขอร้องน่ะรำคาญเสียงท้อจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูลองออกเข้าใหม่ดิ
เออลองดูดิ
ยังมีอยู่วะ
เออไม่
หายไปแล้วฟุก
ชัปเตอร์ไหนวะที่มันมีปลา
เสียงทอน ปลาฮะ
แบบ มี
มี chapter ที่มีปลาด้วยเหรอวะ
ก็เห็นไง ไอ้ที่มันหมุนหมุนนะเหลือกี่เกมหนึ่งวะ
หมุนหมุนด้วยนะ
คนละเกมเป้าแก
นี่ puzzle
เห็นเนี่ยมันมี
ไม่เกม ไม่เป็น จิบไม่เป็นเฉยอย่าบังฉันได้ปะแก
เอ้ยกูเจออะไรหลังไอ้นี่แหละไอ้ไม้อะ
เย่เราได้ละนี่เราได้ดาบ
เฮ้ย
อะไรอะ
<laughs> เอามาเจาะหน้ามึงอะ
ตื้อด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 ื้อตื้อ
แทงหน้า
นั่นผีใช่ไหม ใช่นั่นผีไมเคิลแจ็คสัน
เอ็มเจไมเคิลแจ็ค
ไปทางไหนต่อวะ
แล้วก็ดาบฟันมาเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันไฟมันสว่างขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าปกติมันจะมืดมากมันจะมองไม่เห็นเลยเว้ย
อะ
ผีไมเคิลอย่าเพิ่งมานะกูจะบูชา
รัน เวรัน
โอเคใส่แล้วไปที่ประตูต่อไปเร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึงได้ไหมขอเติม stamina ก่อนนะจ๊ะ
คอยสอดส่องดูผีไมเคิลด้วยเผื่อไมเคิลเขาเดินมา
นั่นไหนวะ
ไม่เอา อีก
ไปประตูน่าจะเปิดละ เย่
ฟันหัวใจมาก่อนเจอก่อนได้เปรียบเลย เฮ้ยนี่ไงมึงก็เดินในนี้ไง
เดินในนี้เลยอะไม่เดินในน้ำได้ด้วยนี่หว่าเออ
หายตัว เดินในน้ำแม่ง
แย่สุดก็
แม่รอกูด้วย
ลุ้น
เหี้ยแม่งวิ่งมาเลยไอ้สัตว์ก็เหี้ยเลย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้มึงรอดได้ไงวะฟุก ไอ้แม่งวิ่ง speedrun มาเลยไอ้สัตว์มึงรอดได้ไงวะ
หายตัว
แล้ว
เออไม้ดีม
มันเป็นเออเป็น
นี่ไงตัวที่กูบอก
เกลียดเหลือเกิน
มันคือที่มันคือสื่อไม่ใช่เหรอ
ไม่เข้าใจมึงหาเรื่องใส่ตัวทำไมวะ
ไปเลยสู่ความว่างไกลโพ้น
นี่นอนอยู่นิ่งๆในบ้านก็ดีแล้ว
จู่ๆก็นึกถึงไอ้เกมนั้นน่ะที่เราต้องเลือกว่าจะเลือกช่วยพ่อแม่หรือช่วยไอ้คนคนหนึ่งอะแต่เราเลือกไปช่วยแม่หรือใครสักคนน่ะ
แล้วก็มาโผล่ที่ไหนไม่รู้ แล้วก็มีตู้ขายเสื้อเหมือนจำได้
เฮ้ย นี่ทีวีเหรอเนี่ย
นี่ไงตู้ขายเสื้อ
ทีวีไม่มีจอเว้ย
ทีวีแบบเก่าไงไม่ได้ ต้องหากุญแจนี่เราไม่มี
ไม่ขายเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ในนี้มั้งกุญแจจำไม่ได้
นี่ไง
ไม่มีอ๋อ
อุ๊ย กดผิดเลยไหม
เปิดละ
อ่า
ขอไปเอาดอกไม้อ้าวกุญแจก่อน
กุญแจมาอุ้ย
อุ้ยเฮีย
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ไอ้เฮียห้องข้างล่างห้องข้างล่าง
ก็เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เอาพวกมึงอยู่นี่เหรอ
เออ
ฮะอามิตับกุด
อ่ะเปิดให้แล้ว
คาตีน
อะไรอ่ะ อ๋อไปเอาดอกไม้มั้ง
วางให้หน่อยเออ
ได้ละ ไปประตูเปิด
ให้มึงมาดูสิ่งลึกลับดิ
ไหนอ่ะ
ข้างนอกอะตรงที่มึงมาหยิบกุญแจ
จ๋า บอกคุยไม่ได้บอกเลย
หันซ้ายหันซ้าย เงยหน้าขึ้นข้างบน
<laughs> น่ากลัวชิบหายเลย
สิ่งลี้ลับเว้ย
เออมาเร็วฟง ทางนี้ลงล่างกัน
ลงก่อนได้เปรียบอุ้ยเฮีย
ทางนู้นตัน
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา
ครูบอกว่าไปนะเดี๋ยวรอ
นั่นอะไรอะทำไมไม่เห็นเคยเจอเลย
ไม่น่าปลอดภัยว่ะ
กูเห็นผี
ผมไม่เคยเจอเลย อุ้ย
น่ากลัวจังเลย
อะไรของมันวะ
น่ากลัวจังเลย
เหงาแน่ไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยของอะตามฝีมือ
โอ้ตรงนี้แหละกูโคตรเกลียดเลย
เดี๋ยวกูจะรออยู่ตรงเนี้ย
ไอ้แค่ช่วยกันหนาเถอะ
เดี๋ยวปิดเสียงผีก่อนรำคาญ
ให้ช่วยกันล่อจริงๆอะ โอเคไป
<laughs> ทางแม่งน่าไปมากเลย
easy ว่ะ ตีนจะหายเลย
เฮ้ยเสียงเหมือนหมาเดินเหยียบหางอ่ะ
โอ้
ห้องเดิม
กับห้องที่ไม่มีเสื้อแล้ว
แต่เสื้อก็ไปขาย
แถมกุญแจก็หายไปไหนเราไม่รู้ด้วย หรือไปได้เลย
ถ้าเปิดได้เลย
อ้าว
อุ้ย
น่า
ทำไม
กี้อะไรอ่ะ
กลัวจังเลย
กูว้าร์ปมาอยู่ตรงนี้ไง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
น่ากลัวจังเลยก็กูเดินมาเจอไอ้นี่มันนอนอยู่
อีไมเคิลตกใจเลย ใช่แล้วกูก็โดนไปแล้วกูก็วาร์ปไปอยู่ตรงเนี้ย รูมรณะ
ตกใจนะเมื่อกี้สะดุ้งอยู่
หากุญแจ
ตก
ตอนข้างบนนึกว่ามันเป็นกุญแจเปิดห้องข้างบนกูเลยไม่ได้
เออมัมมาเมีย
ยันแปะเต็มเลยทุกคน
เออได้เสียงดนตรีแม่งไพเราะมากเลยเว้ย
ว้าว
รูปถ่ายมึงอะ
น่ากลัวจังเลย
กูว่าข้างหน้ามีเชื่อกูปะ
ไม่มี
ต้องมีแบบมินิให้มึงข้างในอะ ไปเปิดไม่ติด กูบอกแล้ว น่ากลัวจังเลย
ทางนี้ทุกคน
นู้นทางนู้นทางนู้น
เอ้ยแล้วทำไมมันหันให้กูเองอะ
ใช่มันหันให้เองเว้ยแม่งผีแม่งกวนตีน
เกมกากก็อย่างเงี้ยเหรอเว้ย
อย่างนี้แล้วทุกคน
ใช่ไอ้ที่ผีมันจะพุ่งมากอดมึงวะ
นี่คือ
เอเลี่ยน
ที่มันจับคนประทานตะขาบ
เฮ้ยเฮ้ย
พยายามหาเสาแล้วทำให้มันเป็นสีแดงให้ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะ
สีเขียว
ต้องเอาเลือดมึงเอามาวาง
เออเขียว
ป๊อปอิดอะ
โคตรโคตรเครียดเลยจะเจอผี Pop It อะไป
<laughs> ผี Pop It ไอ้เหี้ย ผีไมค์ครับ Pop It อะ ไอ้ยกูว่าไอ้นั่นต้องมีอะไรแน่ๆมันหันหน้าคนละฝั่งกับเพื่อน
<sighs> มาได้เวลาจุดนี้ละ
อืมทำไมเรายังไม่วาร์ป
แกวาร์ปก่อนฉันอีกแล้วโอ้
อันนี้คืออะไรวะชัย
จบไง
ไม่ทำไมไม่วาร์ปอ่ะ
เพิ่งทุบเอามูก่อน เดินเข้าออกใหม่ก็ได้อ่ะโอเคมาละ มา มันบ้านเหรอเราครอบครัวฉันไปไหนอ่ะ
ไม่ติดเหี้ย
แล้วก็เตะเราออกปะวะหรือไปต่อเลย เย้ end of chapter 3 จบ
จบแล้วเหรอ
chapter 3 นะครับทุกคน ไว้เจอกันทางหน้านะครับ